วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Life Secret กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ กับกลยุทธ์ใหม่ๆสดๆเลยนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ ความลับของชีวิตในการลงทุนในตัว Bitkub การเงินในกระเป๋าของเราที่มีความกังวลในสภาวะวิกฤตที่มันมีเรื่องของเงินฝืดแล้วก็วิกฤตโควิดเศรษฐกิจ บริษัทธุรกิจต่างๆนะคะ หรือว่าการลงทุนของตัว Bitcoin ที่มันร่วงลงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเพิ่งจะวิเคราะห์ในส่วนของสถานการณ์นะคะของตัว Bitkub ตอนนี้ก็คือเป็นการแก้ไขสถานการณ์ เพราะว่าการตั้งราคาคืออันนี้เป็นการวิเคราะห์เป็นกรณีศึกษาในเรื่องของกลยุทธ์การตั้งราคาของการปล่อยตัวสินค้าในส่วนของ KUB ซึ่งเป็นเหรียญนะคะของตัว Bitkub เองที่มีมูลค่าเหรียญนะคะจากการ ทำกำไรนะคะรายได้จากการทำค่า ธรรมเนียมแล้วก็ตัว redeem การแลกนะคะตัวคะแนนนะคะของตัว ตัว KUB นะคะไปกับค่าแก๊สแล้วก็ค่าทำธุรกิจในตัวของก็คือจะเกี่ยวเนื่องกับ2ธุรกิจนะคะก็คือ ธุรกิจของตัว KUB นะคะหมายความว่าตัวเหรียญเนี่ยทำกำไรมาจากไหนพูดตรงๆง่ายๆเลยนะคะคุณค่าของเหรียญที่เราจะให้ความมั่นใจในตัว Bitkub เนี่ยว่า KUB นะคะมีรายได้มาจากอะไรตัวเหรียญนี้นะคะมีรายได้มาจากค่าธรรมเนียมนะคะที่คนจะเข้าไปเทรดในตลาดดิจิทัลในการซื้อเหรียญต่างๆนะคะแล้วก็การ redeem ตัวนี้นะคะกับตัวที่คนที่จะมาทำธุรกิจในอีกบริษัทหนึ่งของตัว Bitkub เองก็คือ Bitkub Chain นะคะที่จะทำตัว ระบบบล็อกเชนให้กับตัวแฟนเพจนะคะของดาราต่างๆเนี่ยค่ะใครๆที่จะมาออกเหรียญนะคะก็มาออกเหรียญในบริษัทนี้นะคะแล้วก็มี partner อยู่ที่ ประมาณเกือบ10บริษัทนะคะที่จะมาจ่ายค่าแก๊สในการ run business ตัวบล็อกเชนในตัวของตัว Bitkub Chain เองนะคะซึ่งรายได้ทั้ง2ส่วนนะคะ แบ่งเป็น3ส่วนที่จะมีรายได้ใช่ไหมคะ แต่รายได้ของ2ส่วนหลังเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะคะในขณะที่รายได้ของส่วนแรกก็คือตัวค่าธรรมเนียมนะคะมันไม่มีการซื้อขายในตลาดตอนนี้มันก็จะ stuck ราคามันจึงตกลงเพราะฉะนั้นนะตัว KUB ไม่มีค่าแล้วก็ไม่มีกำไรไม่มีการทำผลกำไรในตัวเองเพราะว่าเมื่อตลาดเกิดการ stuck ไม่มีการซื้อเงินที่ไปซื้อใน Bitcoin เป็นจำนวนเงินที่เยอะแล้วก็เงินที่เข้ามาซื้อใน Bitkub เนี่ยเป็นเงินก๊อก2ดังนั้นเนี่ยคนจึงเทขายออกมานะคะตอนนี้นะคะกลยุทธ์ที่คุณท็อปประกาศออกมานะคะตอนนี้ก็คือเพิ่งได้รับ message ว่าตอนนี้นะคะได้มีการเก็บเหรียญ นะคะเข้าตลาดเข้ากระเป๋าไปแล้วอยู่ที่ คือเหรียญเนี่ยมันถูกปล่อยออกมาประมาณ1ล้านใช่ไหมคะทีนี้1ล้านเหรียญเนี่ยปล่อยให้มีการจับคู่นะคะหลังจากวันที่21พฤษภาเนี่ยก็คือมีการเก็บเหรียญขึ้นไปแล้วประมาณ 49,000 นะคะก็เกือบครึ่งเกือบ 50% ของเหรียญที่ปล่อยออกมาเพราะว่ามันก็คือเป็นเรื่องของ demand supply ใช่ไหมคะเมื่อมีจำนวนเหรียญมากเกินไปเนี่ยก็คือคล้ายๆภาวะเงินฝืด หรือว่าเงินเฟ้อในส่วนของการซื้อขายตัวเหรียญตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะวิธีการแก้ก็คือว่าเมื่อจำนวนเหรียญมันมีมากกว่าจำนวนคนซื้อการจับคู่ของคนซื้อเนี่ยจึงต้องเก็บเหรียญออกไปครึ่งหนึ่ง เพราะว่า ถ้าตอนนี้มันมีการจับคู่แล้วอยู่ที่ 49,000 ใช่ไหมคะ ตัวเหรียญกับตัวผู้ซื้อใช่ไหมคะ เมื่อมันมีตัวเหรียญมากกว่าจึงต้องเก็บเหรียญไปแล้วก็เก็บไว้เฉพาะเหรียญที่มันมีคู่อยู่แล้วที่มันจับคู่กันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าไอ้เงินไอ้คนที่เขาถือไว้อะค่ะ คนที่เขาถือถ้าใครติดตามคลิปมาก่อน ถ้าใครยังไม่ติดตามก็ไปไล่ฟังดูนะคะว่าคนที่เขาถือ เชือกที่โฮเหรียญอันนี้ไว้อะค่ะทำให้ตรึงราคาเหรียญมันอยู่ได้ที่ 30 บาทในการ generate เงิน generate เงินเหรียญตัวนี้ให้มากับผู้ที่เขามีประวัติการซื้อที่เป็นครีมลูกค้าที่ดีของตัว Bitkub ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้เมื่อมีการผ่านไป 1 อาทิตย์ มีการซื้อและการขาย มีการเทขายอะไรมากมาย ซึ่งตัวเลข exactly นะคะ ก็คงยังไม่มีใครคาดเดาได้ แต่ว่าตอนนี้นะคะ มันมีสัญญาณออกมาแล้วว่ามีการเก็บเหรียญเข้าไปครึ่งหนึ่ง เพราะว่าตัวเหรียญ มีความน่าจะเป็นว่ามีจำนวนเหรียญมากกว่าความต้องการซื้อ ของลูกค้า ตอนนี้คือคนไม่ถือ เพราะฉะนั้นคน 100,000 คนนะคะ ที่เขาให้มาตั้งแต่รอบแรกเนี่ยมีการเทขายออกไปเหลืออยู่ประมาณ 50% นะคะ ไม่ว่าจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ ก็คือคนที่ได้รับการ generate มารอบแรก แล้วก็ 2 คนที่เข้ามาซื้อหลังจากนั้นนะคะ ก็คือคนที่ได้เหรียญมาฟรีเนี่ย ก็อาจจะมีการทั้งซื้อและขาย นะคะ เป็นไปได้ แล้วก็คนที่เข้ามาซื้อเนี่ย แล้วก็ขายออก เพราะว่าซื้อที่ 30 ราคาตกอยู่มาที่ 10 15 บาทนะคะ ยังไงเขาก็ต้องขายออก เพราะว่าเหรียญไม่มีความมั่นคง มันก็จะเป็นลักษณะการเทรดระยะสั้นใช่ไหมคะ เมื่อมีการเทรดระยะสั้นเนี่ย เราก็ไม่มีการเรียกว่าคือตลาดไม่ active ตลาดไม่มีการซื้อ เพราะว่าธุรกิจมัน stuck จากค่าเงินของตัว Bitkub Bitcoin ที่มันร่วงลง เพราะฉะนั้นนะคนจะเก็บเงินในส่วนนั้นไว้ใช่ไหมคะ ดังนั้นพอกลยุทธ์ในการเก็บเงินเหรียญนะคะ ออกไปจากจำนวน 100,000 เหลือประมาณ 50,000 นะคะก็ประมาณ 50% ที่มีการจับคู่แล้ว แล้วก็จะไม่นำออกมาขายนะคะ อันนี้เป็นการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจว่าปริมาณของเหรียญเนี่ยก็คือจะมีค่าถ้าในด้านจิตวิทยาถ้าทางคณิตศาสตร์ก็คือเพิ่มขึ้น 2 เท่า นะคะ เพราะว่าตัวเหรียญเนี่ยจะเป็นซื้อขายกันจริงๆเฉพาะคนที่ถือเหรียญและไม่ใช่เหรียญที่มีการว่างๆไม่มีการซื้อขายอยู่ครึ่งหนึ่งก็เก็บเหรียญออกไป เพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ทำให้ตรึงราคาของตัวเหรียญเนี่ยให้มีความ active สำหรับคนที่ซื้อขายอยู่ในตลาดปัจจุบันที่แท้จริงเท่านั้น ส่วนคนที่เหรียญที่มันว่างๆถูกเทซื้อออกมา แล้วก็ไม่มีการจับคู่เนี่ยก็เก็บเข้าไปในตลาดแล้วก็จะนำไม่เข้ามาในตลาดก็เป็นการคุมราคาตลาด เป็นนกลไกที่ 3 ที่ดึงเหรียญออกไปนะคะทำให้demand และ supply เนี่ยเกิดภาวะสมดุลแล้วก็จับคู่กันได้ทางตรงก็คือ 1 ต่อ 1 1 ต่อ 1 ในที่นี้หมายความว่าเหรียญทุกเหรียญมีเจ้าของเหรียญเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีตัวที่เรียกว่าความว่างเปล่าเหรียญที่ไม่มีค่าออกไปนะคะ แต่เหรียญนี้จะไม่ถูกออกมาแล้วก็เก็บไว้นานเท่าไหร่ก็ต้องฟังอีกทีนึง และนี่ก็เป็นกลยุทธ์นะคะทางด้านเศรษฐศาสตร์ ถ้าคนเรียนเศรษฐศาสตร์นะคะ ถ้าภาวะเงินฝืด คุณต้องเติมเงินลงไป แต่ถ้าเงินเฟ้อคุณต้องดึงเงินเก็บไว้ เข้าไปเก็บไว้ในธนาคารนะคะ ฉันใดฉันนั้นนะคะ เจ้าของก็คือตัว Bitkub เองนะคะ ก็ดึงเงินในตลาดออกไป เพื่อให้เกิดสภาพคล่องในการซื้อในตัว Bitkub นะคะ ก็คือเอาไปเก็บไว้ครึ่งหนึ่งดังนั้นเหรียญของทุกเหรียญของ Bitkub หลังจากนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าสร้างมูลค่ามากเพิ่มขึ้นความมั่นใจมากเพิ่มขึ้นว่าเมื่อจำนวนเหรียญเนี่ยมันถูกจำกัด เพราะฉะนั้นการซื้อขายมันจะเป็นภาวะความต้องการที่แท้จริงของตลาดนะคะ นี่เป็นกลยุทธ์แรกที่ปล่อยออกมาในวันจันทร์นี้นะคะ หลังจากเหรียญปล่อยออกมาประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ผ่านเสาร์อาทิตย์ไปนะคะ คนเทรดกันทั้งวันราคามีขึ้นมีลง แต่ ceiling อยู่สูงสุดอยู่ที่ 35 แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 15 10 กว่าบาทนะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 20 บาท ก็มีทั้งคนซื้อคนขาย แล้วเมื่อดึงเหรียญออกไปแล้วเนี่ย ทาง Bitcoin เอง Bitkub เองนะคะ ก็ไม่ได้เข้ามาเข้าซื้อเพื่อการันตีตัวนี้ไว้ อย่าเข้าใจผิดว่าทางบริษัทเขาจะเอากำไรหรือว่าเอาเงินเข้ามาซื้อได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายนะคะ อย่างเงี้ยผิดกฎหมายในการที่เป็นกลไกที่ 3 หรือว่าเป็นมือที่ 3 ที่จะทำให้ตลาดแปรผันไปไม่เป็นไปตามกลไกตลาดนะคะ ดังนั้นเนี่ย partner ต่างๆที่ซื้อเก็บไว้ เนื่องจากว่าคนที่จะต้องเอาค่าธรรมเนียมของตัว KUB มาจ่ายเป็นค่า redeem ในการทำธุรกิจค่าแก๊สกับตัว Bitkub Chain นะคะ ก็ยังอาจจะมีการปล่อยขายมา เพราะว่าราคาที่ซื้อไว้มัน 30 บาทใช่ไหมคะ ปล่อยขายไปก่อน แล้วก็ค่อยมาซื้อตอนที่ราคามันถูก อันนี้มันก็มีภาวะซับซ้อนอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็คนที่จะมาจ้างตัวBitkub Chain นะคะทำผลิตเหรียญเนี่ยเมื่อราคามันอยู่เท่านี้ก็ต้องรอซื้อที่ราคาที่ต่ำที่สุด ถ้าซื้อไปที่สูงใครจะไปซื้อต้องเก็บไว้ แล้วก็ดูที่ราคาต่ำสุดแล้วก็เอามาใช้จริงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะกลายเป็นแมงเม่าเรียกว่าไม่ใช่แมงเม่าขายในช่วงที่ราคาถูกนะคะ แต่ว่าถูกค่ะถูกซื้อไปในราคาที่แพง แต่ต้องมาจ่ายในราคาที่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะกลยุทธ์เนี้ยใครเร็วนะคะ ต้องปรับตัวเลยสำหรับคนที่เป็นลูกค้าของ Bitkub นะคะ ต้องรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็สถานการณ์นี้ที่รีบทำคลิปออกมานะคะ จะมาดูกันว่าในภาวะที่มันเกิดตลาดฝืดเคืองนะคะ ตลาดที่มันเป็นเงินเฟ้อแล้วก็ดึงเงินเก็บไปเก็บในกระเป๋าเนี่ย กลยุทธ์ที่เราเรียนเศรษฐศาสตร์กันมาเนี่ยจะทำให้เกิดสภาพคล่องแล้วก็การซื้อขายเป็นไปอย่างไร ราคาจะเป็นยังไงบ้าง เราก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ก็เป็นกลยุทธ์ของการสร้างภาวะ คล่องตัวให้การซื้อขายตัว Bitkub นะคะ ในเรื่องของการ การเก็บตัวเงินไปนะคะ เพื่อทำให้ เกิดภาวะการซื้อขายปกติ แล้วก็ไม่มีภาวะเงินเฟ้อในตัว Bitkub นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เราก็จะมาอัปเดตกลยุทธ์ต่างๆ ในมุมมองของการตลาดธุรกิจทุกอย่างเป็นการวิเคราะห์นะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงไม่ได้มาแนะนำให้ท่านซื้อหรือขาย แต่ว่ามาบอกกลยุทธ์แล้วก็วิเคราะห์ตามมุมแนวความคิดเห็นของตัว B เองนะคะ ไม่ได้เป็นการชี้นำเพราะฉะนั้นการตัดสินใจซื้อหรือขายขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณนะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับ The Life Secret ค่ะ